คุยกับนักวิชาการครับรองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรท่านเป็นนักวิชาการด้านความมั่นคงและก็การต่างประเทศและที่สำคัญนะดรปณิธานทำวิจัย ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยเหตุไม่สงบเป็นมาอย่างไร
อืม
ผู้เห็นต่างนะเขาคิดเขาเห็นเขามีจุดมุ่งหมายอะไรนะฮะแล้วก็แนวทางในการแก้ปัญหาเราต้องเดินทางไหนนะครับตอนนี้อาจารย์ปณิธานอยู่ในสายกับเราครับ
ครับ อืม สวัสดีครับอาจารย์ปณิธานครับ
ครับ สวัสดีครับคุณณรงค์คุณอาทิตย์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับก็ต้องให้อาจารย์มาวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยเพราะว่าเห็นอาจารย์เนี่ยทำวิจัยเสร็จแล้วสำหรับเรื่องของปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้แนวคิดจุดมุ่งหมายปลายทางของคนในพื้นที่กับนโยบายภาครัฐในการระดมสรรพกำลังไปแก้ปัญหามา
ครับ
20 ปีแต่มันก็ยังไม่สำเร็จแม้มันจะเบาบางลงไปเนี่ย อาจารย์วิเคราะห์ให้ฟังหน่อยฮะว่าคุณทักษิณบอกว่ารัฐบาลชุดนี้อีกไม่เกินปีนะปัญหามันจะยุติลงได้เนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับอาจารย์ฮะ
ก็มีนะครับมีโอกาสเป็นไปได้ แต่ว่าก็ไม่ง่ายนะครับ ที่จะต้องทำภายใน 360 กว่าวันก็คือไปนำตัวแกนนำที่สั่งการในประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
นะครับ ออกมาพูดคุยที่โต๊ะพูดคุยสันติสุขนะครับ
ครับ
อืม
เมื่อทำอย่างนั้นได้เนี่ยนะครับเขาก็จะต้องเปิดหน้าเปิดตัวองค์กรลับของเขาก็จะไม่มีต่อไปนะครับ
ครับ
การวิ่งไปวิ่งมาระหว่างสองประเทศ
อือฮึ
เพื่อหลบหนีหรือว่าพำนักก็ไม่มีนักข่าวหลายคนพยายามไปที่บ้านเขานะครับ
ครับ
อืม
ก็แต่เดี๋ยวนี้ก็ค่อนข้างเปิดเผยว่าใครเป็นใครนะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งถ้าทำได้จริงก็เหมือนกับการเจรจาในหลายพื้นที่นะครับใน
อะฮะ
ครับ
ไอร์แลนด์เหนือนะครับ ที่ฟิลิปปินส์ที่อินโดนีเซียต้องเอาตัวจริงมานั่งพูดคุย
อืม
แล้วก็การพูดคุยกันก็แน่นอนนะครับ ต้องทำตามกติกาสากล
ครับ
ไม่สามารถเป็นองค์กรก่อการร้ายได้นะครับไม่สามารถมีพฤติกรรมอันเป็นการก่อการร้าย ซึ่งของเราศาลฎีกาก็ได้ตัดสินไปแล้ว
ครับ
ว่ามีหลายคนในภาคใต้มีพฤติกรรมอันเป็นการก่อการร้ายก็ทำไม่ได้นะครับ
ครับ
อืม
ส่วนเขาเสนอว่าเขาอยากจะได้รับการคุ้มครองและการอภัยโทษก็ต้องไปดูนะครับ ว่านโยบาย 66/23 65/25 ซึ่งมาจากพื้นฐานของคำสั่งรัฐมนตรีเนี่ยมันเพียงพอหรือไม่
อือฮึ ครับ
ซึ่งจริงๆนักวิชาการหลายคนก็บอกไม่น่าจะพอและไม่น่าจะตรงนะครับ
อืม
ครับ
เพราะว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่คอมมิวนิสต์
อะฮะ
นะครับ คนเหล่านี้ แตกต่างจากคอมมิวนิสต์ที่ไม่ได้ต้องการสถาปนา
อืม
รัฐปาตานีนะครับเขาต้องคนเหล่านั้นเขาก็ต้องการเปลี่ยนระบอบการเมืองไทยเท่านั้นเอง แต่คนกลุ่มนี้นะครับ
อืม
อือฮึ
ก็ต้องการสถาปนารัฐใหม่ ซึ่งในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า irredentism นะครับ
ครับ
หรือว่า separatism ซึ่งจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงกับการเปลี่ยนระบอบการปกครองนะครับ
อืม ครับยังอยู่รัฐเดิมแต่ขอเปลี่ยนการปกครองแต่รูปแบบ3จังหวัดไม่ใช่นั้นเขาขอตั้งรัฐใหม่เลย
ก็เหมือนกับ ใช่ครับและสุดท้ายเวลาไปพูดคุยกับเขามี จำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับที่เอาหลักศาสนาที่บิดเบือนมาใช้
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็เกิดความรุนแรงแบบที่เรียกว่าสุดโต่งหรือ extremism นะครับอย่างที่เราเห็นในตะวันออกกลางในประเทศเพื่อนบ้านมาจากในมาเลเซียก็เยอะครับมีคน
อือฮึ
หัวคิดรุนแรงสุดโต่งแบบนี้เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะกลับไปใช้คำสั่งของนายกรัฐมนตรีหรือว่านโยบายแบบเดิมเพื่อที่จะนำคนเหล่านี้เข้ามาร่วมนะครับกระบวนการพัฒนาชาติไทยเนี่ยจริงๆมันกลายเป็นมาตรา
อือฮึ ครับ
21 ของพรบความมั่นคงไปแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งขณะนี้ก็พร้อมที่จะใช้แต่ว่าเงื่อนไขก็คือว่าจำเป็นที่จะต้องให้ศาลตัดสินว่าเขาผิดทางอาญาหรือไม่ซึ่งคนเหล่านี้ไม่เอานะครับไม่ยอม
อืม
อืม
แล้วก็เลยทำให้ไม่สามารถมานั่งโต๊ะพูดคุยกับเราได้
ครับ
มาตรา 21 ก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับถ้าจะให้ครอบคลุมมากขึ้นนะครับขณะนี้ ร่างมาตรา 21 ใหม่ก็น่าจะอยู่บนโต๊ะผู้บริหารแล้วครับแต่ทั้งหมดเหล่านี้ถ้าทำได้ภายใน1 ปีนะครับ
ครับ
เราก็จะเห็น แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์จริงๆเหมือนคนที่ก็ไปเจรจา กับ กองทัพปลดปล่อยไอร์แลนด์เหนือของอังกฤษนะครับซึ่ง
ครับ ครับ
ขณะนี้คนเหล่านั้นมานั่งอยู่ในการพูดคุยสันติสุขของเราแต่อยู่อีกฝ่ายนึงครับ
อืม
อืม
อาจารย์อย่างที่เราไปคุยก่อนในนี้หลายรัฐบาลเนี่ยการเจรจาเรียกว่าสันติสุขเนี่ยนะฮะเราคุยผิดฝาผิดตัวเหรอฮะหรือว่าตัวจริงหรือว่าเขายังไม่มีอำนาจเต็มในการดูแลพื้นที่เหรอฮะ
เราไม่สามารถคุยกับกลุ่มที่ทำผิดกฎหมายอาญานะครับได้เพราะฉะนั้นก็มีการเหมือนกับว่าตัดตอนปลดคนออกมา
ครับ ครับ
อืม
นะครับมาพูดคุยกับเรานะครับคนนี้อาจจะไม่มีคดีหรือว่าไม่ได้รับผิดชอบ
ครับ
ในการสั่งการโดยตรงก็ไม่ได้ผลนะครับเพราะว่า
อืม
กลับไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปทำให้เกิดพื้นที่ปลอดภัยกลับ
อืม
ครับ
ไปแล้วก็อาจจะโดนปลดจริงๆไม่ได้กลับเข้าไปอีกนะครับหรือว่าส่งคนที่ระดับล่างที่ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงเข้ามาจริงๆบัญชีรายชื่อคนที่เกี่ยวข้องโดยตรงเนี่ยมีอยู่แล้วทั้งสองประเทศ
ครับ ครับ
ครับ
ว่าใครเป็นใครก็พิสูจน์ทราบอีกสักหน่อยก็ได้แล้วก็นำขึ้นโต๊ะพูดคุยเลยก็ได้
อือฮึ
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าทำแบบนี้เราก็เห็นชัดว่า ในขณะที่เรากำลังได้ชัยชนะ นะครับทางด้าน ยุทธการทางด้านความปลอดภัย
ครับ
ความรุนแรงลดลงไป 70 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
พอขึ้นโต๊ะพูดคุยเรากลับกลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบทางยุทธศาสตร์ทันทีเพราะเขาอ้างกติกาสากลจะกำหนดใจตนเองเขาอ้างว่าให้เราปลดอาวุธถอนทหารเ
อืม
อือฮึ
ครับ
ขาอ้างว่าเราจะต้องมี รายละเอียดทางเทคนิคต่างๆเพื่อควบคุมการใช้กำลังของเรากลับกลายเป็นว่าเรามีแนวโน้มที่จะเพลี่ยงพล้ำทางยุทธศาสตร์ทันทีระยะยาวเพราะ
ครับ
อืม
ฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนสถานการณ์นะครับดึงเขาเข้ามา ที่โต๊ะเขาก็จะเสียเปรียบทางยุทธศาสตร์ทันทีเพราะว่าผู้ก่อการร้ายกระบวนการแบ่งแยกดินแดนไม่สามารถประกาศเจรจาแบ่งแยกดินแดนได้ไม่ว่าจะเป็นที่ฟิลิปปินส์
อือฮึ
นะครับที่อินโดนีเซียที่อังกฤษหรือว่าที่สเปนนะครับเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ นะครับก็จำเป็นต้องออกมาจากที่ซ่อนที่พำนักที่ตั้งให้ได้โดยมีมาเลเซียเป็นผู้ประสานงานต้องนำออกมาครับ
อือฮึ ที่อื่นเนี่ยเขายัง
อืม
อ้างว่าเขาคือกลุ่มไหนความต้องการของเขาคืออะไรแต่ว่าในส่วนของเราเนี่ยไม่เคยมีการประกาศเลยว่าเป็นฝีมือของกลุ่มเราเรามีความมุ่งมั่นมุ่งหมายที่จะทำอะไรไม่เคยออกมาเป็นทางการเลยนะครับอาจารย์เราแต่รู้ว่าเขามีบันได7ขั้นในการที่จะแบ่งแยกดินแดนทำไม ของเราจึงไม่ยอมเผยตัวหรือ แสดงสัญลักษณ์ว่าเขาต้องการอะไรอะครับอาจารย์
ทางฝั่งเราค่อนข้างพิสูจน์ทราบกันชัดเจนมาหลายปีแล้วนะครับ
ครับ
หลังจากที่ถกเถียงกันว่ามีองค์กรเหล่านี้จริงหรือไม่
ครับ
อือฮึ
เป็นองค์กรลับหรือไม่นะครับมีใครเป็นใครแต่หลังจากการเสียชีวิตของนายมาซาอุเซง
นะฮะ
ซึ่งว่ากันว่าเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณก็มีคนขึ้นมาใหม่
ครับ
อืม
แล้วก็มีโครงสร้างใหม่ที่ชัดเจน
ครับ
นะครับและเป็นที่สรุปเห็นพ้องต้องกันในหน่วยงานความมั่นคง 20 กว่าหน่วยว่า ใครเป็นใครนะครับเพราะฉะนั้น
อือฮึ
ก็ถึงเวลาอาจจะตกผลึกแล้วนะครับที่ได้เริ่มมาหลายรัฐบาลที่จะต้องนำคนเหล่านี้มาเปิดเผยตัวเองแล้วก็มานั่งพูดคุย
อือฮึ
อย่างจริงๆจังๆนะครับถ้าทำได้จริง
ครับ
นะครับฝ่ายที่เขาเคยเจรจาเขาก็บอกว่า ก็จะเกิดความสงบรัฐไทยก็จะไม่เสียเปรียบนะครับ
อืม
แล้วก็อาจจะต้องหาทางออกให้เขาด้วยนะครับในเรื่องการกลับเข้ามาอยู่ ในบ้านเรานะครับแต่ต้องมีการอภัยโทษหรือว่ามีการคุ้มครองเขาในความผิดเดิมที่มีอยู่นะครับ
ครับ
อืม
แต่ทั้งหมดเหล่านี้ต้องมีการวางอาวุธนะครับแล้วก็มีการลดความรุนแรงลงทั้งหมดอย่างที่หลายประเทศก็ทำกันครับ
ครับที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามที่จะเข้าไปพัฒนาพื้นที่เราไปแย่งชิงมวลชนให้มาอยู่ฝ่ายเราแต่ว่าฝ่ายที่เห็นต่างเขาก็มีเพิ่มจำนวนแล้วก็ก่อเหตุอยู่อย่างเนืองๆเนี่ยเอ๊ะเจ้าหน้าที่รัฐของเราเขามีตัวเลขไหมครับอาจารย์ฮะว่ากลุ่มที่เห็นต่างเนี่ยจำนวนเท่าไหร่ในพื้นที่3จังหวัดแล้วก็ที่มาต่อสู้กับทางรัฐของเราอยู่เนี่ยครับ
อือฮึ
มีครับมีครบหมดครับว่าใครเป็นใคร มีวง3วงนะครับวงแกนนำจริงๆที่อยู่ต่างประเทศสั่งการมีเท่าไหร่
ครับ
ครับ
นะครับแกนนำที่เป็นกองกำลังอยู่ในพื้นที่มีเท่าไหร่
ฮะ
อืม
แนวร่วมสนับสนุนทางการเมืองมีเท่าไหร่นะครับทั้งหมดเหล่านี้มีอยู่แล้วในระบบนะครับอาจจะต้องมีการ พูดคุยเพื่อปรับตัวเลขให้เห็นพ้องต้องกันนะครับ
ครับ
อือฮึ
แต่เหตุการณ์ร้ายเนี่ยภาคใต้ไม่ได้เกิดในสูญญากาศนะครับ
ครับ
คนในพื้นที่ภาคใต้รู้ดีว่าใครเป็นใคร
อืม
ครับ
นะครับแต่ว่าพูดไม่ได้เพราะว่าเกรงกลัวต่อความไม่ปลอดภัยแม้แต่โต๊ะครูก็อิหม่ามก็ไม่กล้าพูด
ครับ
อืม
ไม่กล้าบอกว่าสิ่งที่เข้าศาสนาผิดไปบิดเบือน
ครับ
แบบสุดโต่งเนี่ยผิดนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดความกลัวคลุมเครือ
อืม
นะครับแต่ว่า ความรุนแรงที่ลดลงเนี่ยลดลงต่อประชาชนทั่วไปนะครับอาจจะไม่ว่าจะโดนลูกหลงบ้างอย่างที่เราเห็นนะครับเป็นระยะระยะ
ครับ ฮะ
นะครับแต่ว่า
แต่เจ้าหน้าที่ยังโดนอยู่เลยฮะ
เป้าหมายจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่เจ้าหน้าที่
อืม
อืม
ข้าราชการแล้วก็ประชาชนที่
ประชาชน
นะครับเข้าใจเห็นใจแล้วก็ทำงานร่วมกับรัฐนะครับคนเหล่านี้ก็จะเป็นเป้าหมายนะครับไม่ได้มากครับเท่ากับ
ครับ
อือฮึ
ในอดีตนะครับแต่ว่าก็เพียงพอที่ทำให้การบริหารจัดการตรงนี้นะครับทำได้ยากแล้วก็การเจรจาต่อรองเนี่ยก็เสียเปรียบเพราะว่าเขาก็จะยื่นเงื่อนไขเหล่านี้นะครับเพื่อเพิ่มเงื่อนไขต่างๆเพื่อจะนำไปสู่การแบ่งแยกดินแดนหรือกำหนดใจ
อืม
อืม
ตนเองตั้ง
อืม
รัฐหรือว่าเขตปกครองพิเศษนะครับตรงนั้นคือเป็นเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ระยะยาวครับ
เป้าหมายของเขาเลย
อืม
เขาสามารถฝึกคนนำคนรุ่นใหม่เข้าสู่กระบวนการของเขาได้ต่อเนื่องเลยแหละครับอาจารย์ครับ
ครับครับแต่ก็ไม่ได้มากก็มีคนออกมานะครับเราก็ได้พูดคุยกับคนที่ทั้งเข้าไปและทั้งออกมานะครับแล้วก็กำลังตัดสินใจว่าจะเอายังไงดีนะครับ
ครับ
อืม
ก็มีเงื่อนไขหลายอย่างที่จะต้องลดลงของฝ่ายเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเพื่อไม่ไปเร่งปฏิกิริยา
ครับ
ทำให้ เขาสามารถดึงคนเข้าไปเป็นแนวร่วมได้นะครับแต่ว่าการ
อืม
โฆษณาชวนเชื่อการกล่อมกล่าวทาง ลัทธิรุนแรงแบบสุดโต่งนี่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับใช้หลายหลักผสมกันนะครับประวัติศาสตร์นะครับ ที่เขียนขึ้นมา
ครับ
ที่ ชัดเจนในแง่ของเขานะครับ
ครับ
เรื่องของความไม่เท่าเทียม
ครับ
เรื่องของที่มีอยู่แล้วในทุกสังคมนะครับทุกพื้นที่แต่ก็เอามานะครับ ใช้ประกอบนะครับการกระทำของเจ้าหน้าที่บางส่วนนะครับกระบวนการยาเสพติดและอื่นๆอีกบางส่วน
อืม
อืม
นะครับที่เข้าไปผสมผสานแล้วก็แน่นอนหลักศาสนาที่บิดเบือนนะครับทั้งหมดเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นในพื้นที่ประเทศไทยอยู่ประเทศเดียวในโลกนะครับ
อืม ครับ
อืม
อะฮะ
หลายๆประเทศก็เป็นแบบนี้ครับ
ครับ
แต่ว่ารุนแรงมากน้อยต่างกันว่าไปแล้วของเราเนี่ยถือว่าพัฒนาการยังไม่รุนแรงเท่าหลายประเทศด้วยซ้ำแต่ว่า
เออๆๆ
อืม
ก็ ทำให้เราต้อง สูญเสียชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินไปมากกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ
ครับครับผมลงไปคุยกับฝ่ายความมั่นคงใน3จังหวัดนะครับอาจารย์ครับคือเจ้าหน้าที่เองเนี่ยผู้บริหารเองเนี่ยเขาก็อธิบายมาบอกว่าลองไปดูดีๆนะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขากำลังจะเคลียร์แต่ละคดีที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่3จังหวัดว่าอะ1เดือนเนี่ยเกิดขึ้นกี่คดีแล้วมาไล่รายละเอียดดูว่าแต่ละคดีเนี่ยเป็นอะไรกันบ้างเขาบอกว่า
อืม
80-90% ครับอาจารย์ครับมันเป็นเรื่องของภัยแทรกซ้อนเช่นปัญหายาเสพติดค้าของเถื่อนค้าน้ำมันเถื่อนกลุ่มผู้มีอิทธิพลอยู่ในพื้นที่มันมาแอบอิงอยู่กับสถานการณ์ความไม่สงบเนี่ยเท่าที่อาจารย์ได้วิจัยมามันมีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นจริงไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ ก็จริงครับแต่ตัวเลขเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันบ้างแต่อันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าความรุนแรงแบบสุดโต่ง
ครับ
นะครับ ไม่ต้อง มีมากนะครับปาเลสไตน์มีตั้งเกือบ3
นะฮะ
ล้านนะครับ
ครับ
ฮามาสนี่มีไม่กี่พันนะครับ
ครับ
ความแตกต่างกันก็อยู่ตรงนั้นนะครับถ้าจะพูดตามภาษาสมัยใหม่ในตะวันออกกลางนะครับกระบวนการฮามาสที่ไม่ได้มี
อืม
2-3 ล้านนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็สิ่งที่อิสราเอลทำไปจัดการกับคนนะครับเป็นร้อยเป็นพันก็เห็นสภาพแบบนั้นนะครับ
อืม
แม้ว่าเราก็ไม่ได้สนับสนุน แนวทางที่อิสราเอลทำแบบนั้นนะครับ
ครับ
แต่ว่าอันนี้ก็คล้ายกันนะครับ คดีความต่างๆนะครับนับร้อยนับพันก็เป็นคดีทั่วไปนะครับซึ่งขณะนี้ระบบแยกแยะได้ดีขึ้นเยอะนะครับว่าอะไร
ครับ
อืม
เป็นความมั่นคงอะไรไม่เป็นนะครับแล้วก็แต่แน่นอนนะครับทุกพื้นที่ก็มีปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เรื่อง
<chuckles>
ยาเสพติดที่สุไหงโกลกที่สะเดาที่เบตง
ครับ
ปัญหาก็คล้ายๆกันนะครับกระบวนการข้าม
ครับ
อืม
ชาติว่ากันว่ารุนแรงกว่าด้วยซ้ำในบางลักษณะ
อืม
อืม
นะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีความ ชัดเจนในสำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพเพราะว่ามันอาจจะไม่มีเรื่องอะไรที่ เหมือนกับเป็นการสู้รบสงครามกลางเมืองอย่างเช่นในเมียนมานะครับ
ครับ
ครับ
ก็ทำให้คนอาจจะมองไม่เห็น
อืม
อืม
จริงๆแล้วค่อนข้างสงบสุขมากด้วยซ้ำ
อาฮะ
ถ้าคุณ ณรงค์คุณอาทิตย์ไปที่ชายแดนจะสังเกตว่ามันผิดปกติมากทุกอย่างสงบมากตามแนวชายแดนก็เพราะ
โอ้
อืม
กระบวนการเหล่านี้ครับ
ตลาดกลางคืนเนี่ยอาหารการกินน่าเดินมากเลยครับอาจารย์ครับ <chuckles> โดยเฉพาะที่นราธิวาสอาหารอร่อยด้วยนะครับแต่เอาส่วนน้อยก็จริงแต่ความคิดของเขายังสุดโต่งอยู่ยังอยากจะแบ่งแยกดินแดนอยู่แต่ทำไมเราดึงกลุ่มคนเหล่านี้กลับมาอยู่กับเราไม่ได้เหรอครับอาจารย์
คุณณรงค์คุณอาทิตย์ได้มีโอกาสได้ถามไหมครับว่าหม่องคนไหนได้คุมชายแดนทางใต้อยู่
ครับ
ครับชาวบ้านเขาก็จะบอกได้นะครับว่า
อะฮะ
อืม
ใครคุมตรงนั้นใครทำให้สงบ
ครับ
นั่นแหละครับก็คือปัญหาที่ว่า 70-80%
อือฮึ
นะครับมาจากขบวนการเหล่านี้
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าวิธีการแก้
อืม
ก็แน่นอนนะครับในส่วนที่สุดโต่งส่วนที่รุนแรงซึ่งมีไม่มากแต่ว่า
อืม
ได้พื้นที่แล้วก็เป็นเรื่องสำคัญ นะครับแล้วก็ทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในความหวาดกลัวเนี่ยก็ต้องไปแก้ที่แกนตรงนั้นใช่ไหมครับ
อืม ครับ
อืมครับ
เมื่อแก้ได้แล้วก็อาจจะ ดูเรื่องอื่นๆความการเรื่องระบบการศึกษาก็มีปัญหาเยอะนะครับ
อืม
ครับ
เรื่องการทำงานของเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ลงตัวหลังจากที่ปรับกันมาหลายครั้งแต่พื้นที่ภาคใต้เป็นพื้นที่แรกๆนะครับ
ครับ
ที่ใช้ระบบยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็เอาหน่วยงานทั้งหมดเนี่ยมาทำงานร่วมกัน
ครับ
นะครับแล้วก็จัดงบประมาณเดียวกัน
อือฮึ
ถ้าเราทำได้ตรงนั้นไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะเห็นเอกภาพมากขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็อาจจะทำให้เกิดประสิทธิภาพแต่ว่าการเพิ่มการมีส่วนร่วมของ คนในท้องถิ่นในอีกแบบหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ตามรัฐธรรมนูญของเราเนี่ยก็จะต้องทำด้วยนะครับ
อืม
และจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาผูกพันกับพื้นที่
อ
นะครับแล้ว
ืม
อืม
ก็เขารู้สึกว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ
เขาจะช่วยปกป้องพื้นที่เขาด้วยนะฮะ
อืม
ใช่ครับใช่ครับซึ่งตรงนี้อาจจะทำน้อยไปในอดีตแต่ว่ายุทธศาสตร์ชาติกำหนดให้ทำนะครับ
เช่นความเหลื่อม
อืม
คือความเหลื่อมล้ำมันต้องน้อยกว่านี้ใช่ไหมครับอาจารย์ปัญหามันจึงสงบลงได้
ใช่ครับตัวเลขความเหลื่อมล้ำเนี่ยน่ากลัวแล้วก็น่าตกใจมากใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ครับ
และจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ไม่ใช่เหลื่อมล้ำแต่ใน3จังหวัดชายแดนเมื่อไปดูข้ามชายแดนไปมาเลเซียเนี่ยยิ่งต่างกันนะครับหลายสิบเท่าเลยนะครับ
อืม
อืมครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นปัญหาหลายซ้อนนะครับทำให้คนจำนวนเป็นแสนต้องข้ามไปทำงานที่นั่นนะครับแล้วก็มีขบวนการข้ามชาติต่างๆว่ากันไปว่าแล้วจริงหนักกว่าชายแดนเมียนมานะครับ
อืม ครับ
ครับ
เพราะว่าคนไทยไม่ได้หลายแสนคนที่ไปทำงานในเมียนมานะครับแต่
อืม
ครับ
ภาคใต้เนี่ยใช่ครับ
อืม
ใช่ครับเราทะลักไปร้านต้มยำกุ้งเต็มไปหมดอยู่ฝั่งนู้นก็คือเงินดีกว่ามีรายได้ดีกว่าส่งเงินกลับมาจุนเจือพื้นที่3จังหวัดได้มากกว่าทำงานอยู่ในพื้นที่
อืม
ครับและในทางเดียวกันขบวนการนั้นก็อาศัยช่องทางข้ามพรมแดนเหล่านี้ครับสวนทางกลับเข้ามา
อืม
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราเสนอให้มี
อืม
อืม
การจัดระบบชายแดนใหม่ขยายด่านเปิดด่าน
ครับ
ครับ
นะครับปิดช่องทางธรรมชาติทำรั้วนะครับที่พูดกันว่ารั้วหรือกำแพงเนี่ยเสนอในพื้นที่
อืม
ชายแดนใต้เนี่ยมานานนะครับ
ครับ
อืม
หลายสิบปีแล้วนะครับแล้วก็ได้ทดลองใช้มานะครับนับ10
ครับ
ปีสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างนะครับ
อืม
อันนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่อาจจะต้องไปขยายผลแต่ทางมาเลเซียก็อ้างว่าเขายังไม่พร้อมที่จะใช้ระบบสากลอย่างเช่นใช้ระบบไบโอเมตริกสแกนคนทั้งหมดเพราะเขา
อืม
ครับ
กลัวเรื่องสองสัญชาตินะครับ
ครับ
เพราะว่าคนสองสัญชาตินี่ทำให้เขามีความได้เปรียบทางการเมืองและอื่นๆนะครับ
อะฮะ
อืม
แต่ว่าเขาก็ไปตกลงกับทางสิงคโปร์เรียบร้อยว่าเขาจะมีระบบไบโอเมตริกนะครับเข้าเมืองสิงคโปร์เข้าเมืองมาเลเซียตรงพรมแดนตรงนั้นนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ
อ๋อเขา
ถ้าใครใกล้ชิดกับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียก็ต้องนำเรื่องนี้ครับไปพูดให้ดีเจรจา
อืม
อะฮะ
ให้ชัดเจนนะครับในรายละเอียดนะครับอย่าให้ทางมาเลเซีย วาดฝันให้เราเหมือนหลายรัฐบาลที่ผ่านมา
อื
ว่าจะทำ
อืม
ม
ยกระดับการศึกษาว่าจะคุมซึ่งคุณมีแต่ของจริงเนี่ยไม่ค่อยได้ทำครับ
อืม
คือ biometric ไปใช้กับฝั่งสิงคโปร์ไม่กับฝั่งเรายังไม่พร้อมนะฮะ
ครับรั้วก็ไม่พร้อม
ครับ
ขยายด่านก็ไม่พร้อมลาดตระเวนร่วมกันตามแนวชายแดนตลอด
ครับ
24 ชั่วโมงก็ไม่พร้อมตกลงไม่พร้อมทุกอย่างครับ
อืม
โอ้
อาจารย์แต่ว่าเวลานี้เนี่ยในคุณทักษิณเองเนี่ยก็คืออยู่ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาประธานอาเซียนด้วยแล้วก็มีนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียเป็นประธานอาเซียนด้วยนะตรงนี้มันจะทำให้ทางการมาเลเซียเนี่ยเขาจะสามารถเอาตัวใหญ่ที่ระดับสั่งการเนี่ยเข้ามาสู่โต๊ะเจรจาได้ตรงนี้มันจะมีความหวังมากขึ้นนะครับอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับก็เป็นเหมือนกับภาระหน้าที่ของมาเลเซียนะครับและเขาเองก็ทราบดีนะครับเพราะว่าคุณอันวาร์
อืม
อิบราฮิมสนิทกับ กลุ่มแกนนำที่เคยเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ด้วยซ้ำ
ครับ
อืม
กระบวนการเยาวชนและอื่นๆเขาคุ้นเคยกันดี
ครับ
ครับ
พรรคฝ่ายค้านเขาก็คุ้นเคยเพราะเขาเคยเป็นพรรคฝ่ายค้านมาตั้งนาน
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาทำจริงๆนะครับถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้พูดแต่ถ้าเกิดเขาเริ่มทำจริงๆก็ดีนะครับแล้วตรงนี้อาจจะเป็นที่มาของการพูดว่าภายในปีหนึ่ง
อืม อื
สถานการณ์จะคลี่คลายมากขึ้นนะครับหรือว่าจะยุติลง
ม ครับ
อะฮะ
นะครับแต่ว่าทุกคนก็ยังต้องรอดูไปนะครับว่าจะจริงหรือไม่นะครับแต่ว่าการเป็นนำเอานโยบายเก่าๆอย่างเดียวมาคงไม่ได้แล้วนะครับก็มาเลเซียกับไทยต้องเดินหน้า
อืม
ครับ
จัดการกับกลุ่มความรุนแรงแบบสุดโต่งที่อาศัยช่องว่างแล้วก็ทำความเสียหายมากขึ้นเรื่อยๆให้กับสองประเทศนะครับ
ครับครับ
อืม
มาเข้าสู่ระบบอาจจะไม่ได้สงบทั้งหมดนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเมื่อได้นั่งโต๊ะนะครับการที่จะไปสั่งการทำอะไรก็น้อยลงเยอะครับ
ครับ
อืม
อย่างอาเจะสงบลงได้เขามาจากปัจจัยอะไรเหรอครับอาจารย์แล้วเขาก็มีความเห็นแตกแยกอย่างเราเหมือนกันเลยอะครับ
ครับก็แตกต่างกันเหมือนกันนะครับเขามีภัยพิบัตินะครับทำให้คนก็เสียชีวิตมาก
ครับ
นะครับทำให้เขามีความจำเป็นต้องนั่งโต๊ะเจรจาจริงๆนะครับ
อืม
เมื่อนั่งโต๊ะเจรจาแล้วในทางรัฐบาลอินโดนีเซียก็ลดเงื่อนไขลงเยอะแล้วก็จริงๆประวัติศาสตร์ที่มาของอาเจ
ครับ
ก็ชัดเจนกว่ามากนะครับ ถ้าถามนักประวัติศาสตร์นะครับเป็นการเข้าไปครอบครองพื้นที่อย่างชัดเจนนะครับโดยการใช้กำลังเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับเมื่อ30กว่าปีเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
อืม
นะครับของเราเองเนี่ยการตั้ง ประเทศไทยรัฐไทยเนี่ย เป็นมานานแล้วนะครับแล้วได้เข้าไปนะครับสถาปนาพื้นที่
อืม
นะครับอื่นๆแล้วก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของอาณาจักรไทยไปนานมากกว่าเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็มีความแตกต่างแล้วก็นานาชาติก็เข้าไปช่วยนะครับสนับสนุนให้มีการพูดคุยแล้วก็จริงๆสุดท้าย
อืม
กลุ่มหัวก้าวหน้าทั้งของอาเจทั้งของรัฐบาลอินโดนีเซียก็มองว่าดีกว่าที่จะสูญเสีย ชีวิตแล้วในที่สุดก็ต้องกลับมาเจรจาอยู่ดี
อืม
นะครับก็รีบเจรจาก่อนที่จะเสียชีวิตกันมากกว่านั้นนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วก็
ครับ
สามารถที่จะประคับประคองนะครับแล้วก็เดินหน้าเพื่อที่จะดูแลพื้นที่นะครับอย่างที่เราทราบทุกวันนี้นะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ไม่เหมือนกับทางใต้ทั้งหมดนะครับ
อืม อะฮะอย่างคุณภูมิธรรมบอกว่ายุทธศาสตร์การแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะไม่ตรงจุดเพราะมันยังไม่เห็นจุดจบนะฮะอาจจะต้องมีการปรับยุทธศาสตร์กันใหม่มันต้องปรับตรงไหนล่ะครับอาจารย์ที่ผ่านมา หลายฝ่ายก็บอกว่าเราก็เดินมาถูกทางแล้วปัญหามันก็เบาบางลงไปแล้วหรือว่าเจ้าหน้าที่เองที่จะเป็นเป้าหมายอยู่ตอนนี้เนี่ยครับ
กับก็น่าเห็นใจคนที่ต้องไป รับหน้าที่บริหารนะครับถ้าบอกว่ายุทธศาสตร์ตรงจุดหมดแล้วก็จะมีคำถามตามมาทันทีว่าแล้วทำไมยังไม่สงบ
ครับ ครับ
ก็เลยต้องบอกว่ายุทธศาสตร์ไม่ตรงจุดนะครับ
อืม อืม
แล้วพอทำยุทธศาสตร์ใหม่และไม่สงบก็ยังบอกว่าไม่ตรงจุดอีกนะครับทำให้ประชาชนเนี่ยค่อนข้างสับสนนะครับแล้วก็ท้อแท้จริงๆไม่
ครับ อืม
อืม
ได้เรื่องยุทธศาสตร์นะครับเป็นการนำเอายุทธศาสตร์ไปปฏิบัติ
ครับ
นะครับซึ่งจะต้องทำอย่างจริงจัง กับทุกหน่วยงานนะครับยุทธศาสตร์เนี่ยคือผ่านวงรอบมาพอเป็นยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยมันได้ผ่านจากการคุยกับหน่วยงานทุกหน่วยงาน20กว่าหน่วยงานหรือว่า50กว่าองค์กร
ครับ
ที่เป็นรัฐนะครับในพื้นที่ภาคใต้ผ่านชั้นความลับสูงสุด ลงมาถึงความลับมากแล้วก็ลับปกติแล้วนะครับแล้วก็เข้าใจตรงกันหมดว่ายุทธศาสตร์เนี่ยก็คือยุทธศาสตร์ที่จะนำไปสู่สันติสุข
อืม
นะครับแต่ว่าการนำเอาไปปฏิบัติแต่ละท้องถิ่นเนี่ย
อืม ครับ
ยังมีปัญหามากนะครับถ้าไปดูตัวชี้วัดต่างๆที่ทางวุฒิสภาเขาเป็นคนตรวจสอบ
อืม
ครับ
หรือว่าทางรัฐสภาจะเห็นได้ชัดแหละครับว่าตัวชี้วัดต่างๆเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามยุทธศาสตร์เกือบทั้งหมดนะครับ
อื
อืม
ม
แล้วก็อันนี้เป็นปัญหาแต่ก็มีการอลุ่มอล่วยยังไม่ได้มีการดำเนินการฟ้องหรือถอดถอนคนที่ไม่ได้ทำตามยุทธศาสตร์ ตามรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำไปนะครับ
อืม
แล้วก็ยังมีการขอยืดเวลาเพื่อปรับตัวยุทธศาสตร์นะครับแต่ว่าก็ชัดเจนนะครับว่าหน่วยงานไม่สามารถนำเอานะครับ ยุทธศาสตร์แล้วก็โครงการแล้วก็แผน นะครับลงไปแผนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นแผนเรื่องการศึกษากว้าง
ครับ
อืม
ๆนะครับไม่ได้เป็นแผนรักษาความปลอดภัยเฉพาะ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะกลุ่มสุดโต่ง
อือฮึ
นะครับตามที่ แม่ทัพภาค 4ต้องพูดนะครับ
ครับ
ว่าจริงๆแล้วเป้าหมายคือต้องปิดล้อมกลุ่มสุดโต่งให้ได้นะครับ
อืม
ซึ่งตรงนั้นถ้าทำได้ตามแผนเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นนะครับควบคู่ไปกับการเจรจาแล้วก็การเข้าไปพัฒนา
อืม
อีกหลายเรื่องที่ต้องทำนะครับ
ครับครับ
อืม
ในเรื่องการศึกษาในเรื่องยาเสพติด
ฮะ
ในเรื่องพื้นที่พิเศษที่เรื่องพลังงานนะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับทั้งหมดเหล่านี้ ตัวชี้วัดมีอยู่เยอะมากนะครับและเป็นตัว
อือฮึ
อืม
ชี้วัดสากลที่นำมาจากหลายประเทศด้วยซ้ำนะครับไม่ใช่เป็นตัวชี้วัดของไทยเอง
อืม
นะครับซึ่งหลายหน่วยงานก็กำลัง ต้องมานั่งคิดถึงการทำงานให้ดีขึ้นกว่านี้ในอนาคตนะครับ
ครับ
อืม
โอ้การปิดล้อมนะฮะกลุ่มสุดโต่งเนี่ยมันต้องได้ใจจากชาวบ้านในพื้นที่ต้องได้ใจจากชุมชนนะเพราะว่าอย่างการก่อเหตุแต่ละครั้งเนี่ยคนก่อเหตุคนหนึ่งจะมีคนดูต้นทางคนตัดต้นไม้คนโรยตะปูเรือใบคนให้ชุดให้อาหารให้ยานพาหนะให้อาวุธปืนเขามีเป็นสิบๆเลยนะฮะที่เจ้าหน้าที่เขาบอกมาแต่ว่าถ้าไม่ได้ใจชาวบ้านมาบอกว่ามันมีเหตุแบบนี้มีผู้ต้องสงสัยเข้ามาในพื้นที่เนี่ยมันไม่มีทางสำเร็จนะครับอาจารย์ฮะ
อืม
ใช่ครับใช่ครับมี ปัญหาทับซ้อนก็อยู่ 2-3 ระดับนะครับชาวบ้านอยู่ในความกลัวอันนั้นชัดเจนไม่มีใครดูแลก็ได้เจ้าหน้าที่ถอนออกไปหรือว่าไม่ได้อยู่ตลอดเวลา
ครับ ฮะ
ครับ
นะครับแม้แต่การบิณฑบาตของพระก็ต้องดูแลครูก็เดินทางก็ต้องดูแล
อืม
ฮะ
ถอนกำลังก็เกิดปัญหาอันนี้อยู่ในความกลัวชัดเจน
ครับ
นะครับแม้แต่สถานีตำรวจนะครับที่ตั้งของทหารก็ยังโดนโจมตีชาวบ้านก็
อา
อืม
รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแน่นอน
ครับ
อืม
ก็จะไม่ร่วมมือสองการเข้าไปปฏิบัติเนี่ยจริงๆจะต้องมี กองกำลังท้องถิ่นพูดภาษาได้นะครับ
ครับ
อย่างเช่นกองพล พัฒนาที่15ก็ยังทำไม่สำเร็จนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็การปฏิบัติการก็จะต้องไม่ปฏิบัติการแบบทหารนะครับจะต้องเป็นการปฏิบัติการเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยซึ่งจะแตกต่างจากการทำงานของทหารนะครับเพราะไม่ใช่เป็นพื้นที่สู้รบนะครับ
อืม
อืม
ไม่ใช่สงครามกลางเมือง นะครับแต่เป็นเรื่องของกระบวนการแบ่งแยกดินแดนซึ่งเป็นสถานการณ์พิเศษอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น การที่ทหารเข้าไปเนี่ยก็สร้างความรู้สึก
อะฮะ
แตกแยกมานานนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องแบบ
อืม
ครับ
ภาษา
ครับ
นะครับอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเรื่องเหล่านี้ จึงได้มีความพยายามในการพัฒนาระบบใหม่ขึ้นมาคู่มือในการปฏิบัติการใหม่ๆขึ้นมา
อืมๆๆ
แล้วก็มีการใช้ภาษาถิ่นแต่ว่ายังไปได้ไม่ไกลเลยครับคุณอาทิตย์ครับคุณณรงค์ครับ
อืม
ก็ค่อยๆทำเห็นเอากองกำลังประจำถิ่นเข้ามาประจำการแทนฐานประจำการค่อยๆถอยออกไปแต่ว่าต้องดูสถานการณ์ในแต่ละพื้นที่ด้วยนะถ้ามันดีขึ้นเนี่ยอาจทหารพร้อมถอยแต่ว่าก็ยังส่วนใหญ่ก็ยังตรึงๆอยู่ในพื้นที่อยู่อะครับ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ยังมี ข้อจำกัดอยู่นะครับก็ทหารจากถิ่นก็มีครอบครัว
ครับ
อืม
ที่เขาต้องเป็นห่วงนะครับ
อืม
เมื่อเขามาทำงานให้กับเราเนี่ย เห็นได้ชัดเลยครับอาสาสมัครต่างๆครอบครัวก็มีเงินเป็นไปเยอะครับ
อาเนี่ยครับ
อืม
ทั้งผู้หญิงผู้ชายอันนี้ก็ทำให้เราไม่สามารถพัฒนากำลังขึ้นมาได้
ไอ้ตรงเนี้ย
อืม
ทั้งหมดแล้วครับ
แสดงว่าการข่าวของเขาเนี่ยรู้ลึกเลยนะว่าใครมาเป็นฝ่ายเจ้าหน้าที่บ้างเนี่ยเขาตามไปถึงบ้านเลยอะอาจารย์ตรงนี้แสดงว่าการข่าวของเรายังผิดพลาดบกพร่องยังเข้าไม่ถึงเหรอครับ
ก็อาจจะเสียเปรียบกว่าบ้างนะครับ การข่าวชุมชนการข่าวบุคคลเนี่ยแน่นอนนะครับในชุมชนในตลาด
ครับ
นะครับในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะถึงกันเกือบหมดเมื่อก่อนเรามีกำนันผู้ใหญ่บ้านเรามี
อืม
หน่วยงานที่อยู่ที่นั่นตลอดนะครับมีนัก
อืม
ครับ
การเมืองในอดีตที่ ทำงานในเชิงรุกนะครับ
ครับ
ครับ
สมัยนี้ต้องอาศัย NGO อาศัยองค์กรภาคประชาสังคมครับ
อืม
ครับ
ที่มีอยู่เยอะมากทั้งไทยทั้งต่างประเทศนับ 30-40 องค์กรนะครับเขาก็ช่วยลดช่องว่างได้แต่ใช่ครับ
อืม
การข่าวสมัยใหม่ที่ต้องผสมผสานระหว่างการใช้เครื่องมือ
อือฮึ
สมัยใหม่และการใช้ตัวบุคคลเนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าดู ข่าวจริงๆนะครับก็ไล่กันอยู่ครับไม่ได้ต่างกันมากนะครับดู
อืม
อืม
ห่วงเวลาดูการสกัด
ครับ
ดูการแจ้งเตือนนะครับ
ครับ
ก็ถือว่า สามารถที่จะปรับปรุงให้ดีขึ้นได้แต่ว่าการเอาข่าวไปใช้ครับ
ครับ อะฮะ
ของหน่วยงานต่างๆเนี่ยยังมีปัญหาว่าแต่ละหน่วยเนี่ยก็ยังมีการข่าวของตัวเองที่อาจจะไม่พึ่งกัน
อื
และทำให้
อืม
ม
ไม่สามารถตัดสินใจ ปฏิบัติการตามการข่าวที่ตัวเองมีได้ครับ
ครับครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเขาบอกว่ามันเป็นปัญหาอัดอั้นมากเลยก็คือกลุ่มเยาวชนนิสิตนักศึกษาในพื้นที่เนี่ยทำกิจกรรมในการที่จะเสนอปัญหาหรือว่าพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องจุดละเอียดอ่อนในพื้นที่แทบจะไม่ได้เลยถูกคุมถูกฟ้องร้องดำเนินคดีอยู่ตลอดเวลาอันนี้มันเป็นปัญหาของพื้นที่ด้วยไหมครับอาจารย์ครับ
อืม
ด้วยความเคารพนะครับน่าจะเป็นปัญหาของครูบาอาจารย์
ครับ
อธิการบดีคณบดีครูผู้สอนมากกว่านะครับอันนี้พูดด้วย
ครับ
ความรู้สึกเห็นใจเพราะเคยเป็นอดีตอาจารย์มาก่อนนะครับ
ครับ
อืม
แต่ถ้าผู้บริหารไม่ลงไปช่วยดูนะครับ
ครับ
ครับ
ปล่อยเขาจัดสัมมนาอะไรขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยนะครับจะถ่ายทอดสดหรือไม่หัวข้ออะไรเนี่ยจริงๆมหาวิทยาลัยเขามีหลักเกณฑ์อยู่แล้วนะครับ
อือฮึ ครับ
อืม
ถ้ากำชับหลักเกณฑ์เหล่านี้ในเชิงสร้างสรรค์นะครับปัญหาแทบจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับในหลายห้องเรียนนะครับเราได้พูดถึงปัญหาที่ละเอียดอ่อนก่อนนี้นะครับ
อืม
ครับ
มาหลายสิบปีแล้วนะครับละเอียดอ่อนจริงๆ
อือฮึ
นะครับถ้าออกอากาศ รายการคุณณรงค์คุณอาทิตย์ก็สงสัยว่าคุณณรงค์คุณอาทิตย์ต้องเดินทางขึ้นศาลเร็วๆนี้แน่ นะครับแต่ในห้องเรียนทำได้หมดเพื่อฝึกให้
<laughs> ครับครับ
อืม
นิสิตนักศึกษาเขามีหลักคิดนะครับแล้วก็เขา
ครับ
อืม
โต้ตอบกันนะครับ
อืม
อืม
ทำไมจะต้องไลฟ์สดทำไมจะต้องมีผู้สื่อข่าวนั้นก็เป็นเรื่องที่ครูบาอาจารย์อธิการบดีคณบดีต้องลงไปดูจริงๆนะ
ครับ ต้องช่วยดู
อ
ครับ
น้องๆเขาด้วยใช่ไหมืครับ
ม
แต่ว่าในการเรียนรู้จริงๆในห้องทดลองเนี่ยเราเปิดกว้างหมดเลยนะครับ
อืม ครับ
อืม
ผมก็ได้ไปนั่งสังเกตการณ์ก็ยังรู้สึกชื่นชมอาจารย์บางคนที่เขาเปิดกว้างทุกด่านทุกนะครับทุกประตูจริงๆและในสุดก็จะได้ข้อสรุปที่กลางๆไม่สุดโต่ง
อืม
ครับ
นะครับได้ข้อสรุปที่สมดุล
อะฮะ
นะครับ เป็นข้อสรุปที่พูดง่ายๆว่า ชาวบ้านธรรมดาก็สัมผัสได้จากมาจากสามัญสำนึกนะครับที่ต้องอยู่ร่วมกันเหมือนเมื่อก่อน
อืม
แล้วก็ไม่มีใครสุดโต่ง นะครับแต่ถ้าไปปิดกั้นเนี่ยเราก็จะได้แค่ภาพ
อะฮะๆ
ได้ข้อเสนอทางเดียว
ครับ
แล้วก็จะไปรู้สึกอัดอั้นอย่างที่คุณณรงค์คุณอาทิตย์พูด
อืม
ครับอย่าง
นะครับ
อืม
อาจารย์ไปทำวิจัยเนี่ยแล้วก็ลงไปสอบถามรายบุคคลสำหรับผู้เห็นต่างเนี่ยกรอบความคิดที่เขาคิดออกมาว่าไม่เอากับรัฐไทยเนี่ยเขาได้กรอบความคิดตรงนี้มาจากไหนเหรอครับอาจารย์
ก็ได้จากครูบาอาจารย์ได้มาจากผู้สอน
ครับ
นะครับผู้ชี้นำส่วนหนึ่งนะครับในอดีตตามแบบตำราบางส่วน
อือฮึ ครับ
อืม
นะครับได้จากต่างประเทศตอนหลังมีแนวทางจากต่างประเทศชัดเจนเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องเข้าไปดูแลนะครับให้ดีแล้วจริงๆเขาก็ไม่ค่อยกล้าเปิดเผยนะครับกว่าจะได้คุยกว่าจะ
อืม ครับ
ได้เจอ
อือฮึ
ก็ต้องผ่านนะครับ คนกลางนะครับ
ครับ
ครับ
อย่างที่คนกลางหลายคนก็นั่งอยู่ในสภานั่นแหละครับ
อื
อืม
ม
อ่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องลงไปนะฮะพัฒนาพื้นที่เราต้องทำหลายมิติร่วมกันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการปราบอย่างเดียวใช้กำลังอย่างเดียวนะฮะการพูดคุยสันติสุขก็เป็นทางออกหนึ่งของทุกๆปัญหาความขัดแย้งเลยนะฮะ
อืม
การดูแลพื้นที่นะฮะอย่างน้อยนะให้ความเหลื่อมล้ำมันลดลงการศึกษาในพื้นที่นะฮะให้ยกระดับขึ้นน่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยนะฮะให้สถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้สำเร็จผลในวันนี้นะครับอาจารย์ฮะ
ดีขึ้นอืม
ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม
ครับครับเอาละฮะขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
รองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรนะครับนักวิชาการด้านความมั่นคงและการต่างประเทศ